สวัสดีค่ะคุณวัชรินทร์ค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะดร.สักกมาคุณกนิกาและคุณผู้ฟังที่รักทุกท่านค่ะวันนี้จะพาไปทำความรู้จักนะคะประเทศว่าที่น้องใหม่ในอาเซียนค่ะนั่นก็คือติมอร์เลสเตนะคะซึ่งเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมานี่เองค่ะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศของมาเลเซียเนี่ยเพิ่งจะประกาศไปนะคะว่าภายในเดือนตุลาคมนี้นะคะติมอร์เลสเตเนี่ยน่าจะได้เข้าเป็นประเทศสมาชิกใหม่ของอาเซียนซึ่งถ้าหากว่าเป็นแบบนั้นจริงนะคะก็อีกหน่อยอาเซียนเนี่ยจะไม่ได้มีเพียงแค่10ประเทศเท่านั้นแต่ว่าจะเพิ่มเป็น11ประเทศค่ะนะคะทีนี้เรามาทำความรู้จักกันกับประเทศนี้บ้างว่าเป็นอย่างไรนะคะติมอร์เลสเตเนี่ยนะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ถ้าพูดกันถึงในแง่ประชาธิปไตยเนี่ยมีความยาววัยมากเลยนะคะเพราะว่าติมอร์เลสเตเพิ่งจะมีอธิปไตยมีประชาธิปไตยเป็นของตัวเองเนี่ยเมื่อประมาณ26ปีที่ผ่านมานี่เองนะคะก่อนหน้านั้นนะคะในยุคแรกๆเนี่ยติมอร์เลสเต ถูกปกครองนะคะถูกยึดครองโดยประเทศอื่นค่ะนะคะประเทศนั้นเนี่ยยังไม่ใช่อินโดนีเซียอย่างที่เราเคยได้ยินกันมานะคะแต่ว่าในยุคแรกๆเลยเนี่ยค่ะติมอร์เลสเตนะคะถูกปกครองโดยโปรตุเกสค่ะนะคะ
ค่ะ
แล้วก็มาจนถึงปี 1999 นะคะติมอร์เลสเตเนี่ยก็เพิ่งจะได้รับ
อืม
การประกาศเอกราชนะคะจากการถูกยึดครองโดยอินโดนีเซียเพราะว่าหลังจากที่ ติมอร์เลสเตหลุดพ้นจากการถูกปกครองโดยโปรตุเกสแล้วเนี่ยก็ถูกอินโดนีเซียเข้ายึดครองนะคะเป็นประเทศภายใต้เป็นดินแดนภายใต้การควบคุมของอินโดนีเซียแต่ว่าก่อนที่ติมอร์เลสเตจะได้ประชาธิปไตยจากอินโดนีเซียเนี่ยมันต้องแลกมาด้วยเลือดเนื้อนะคะถ้าหากว่าคนในวัยเราเนี่ยไม่บอกอายุก็แล้วกันนะคะลองไปนึกถึงภาพเดิมนะเมื่อประมาณ20กว่าปีที่แล้วเนี่ยเราจะได้จำถึงภาพข่าวนะคะที่มีการสู้รบกันอย่างหนักนะคะ ในระหว่างที่ติมอร์เลสเตเนี่ยพยายามที่จะ ปลดแอกนะคะเพื่อเรียกร้องเอกราชเป็นของตัวเองเนี่ยมีการสู้รบกันระหว่างกองกำลังพลเรือนภายในจังหวัดติมอร์เลสเตซึ่งตอนนั้นยังอยู่ภายใต้การปกครองของอินโดนีเซียเนี่ยมีทั้งกองกำลังทหารของอินโดนีเซียแล้วก็กองกำลังของคนในติมอร์เลสเตในจังหวัดติมอร์เลสเตณเวลานั้นเนี่ยนะคะพยายามที่จะต่อต้านการ ปลดแอกของคนติมอร์เลสเตส่วนใหญ่นะคะ เราจำภาพได้ถึงคนที่ตัดหัวมนุษย์ด้วยกันเนี่ยค่ะของฝ่ายตรงข้ามของฝ่ายที่พยายามจะเรียกร้องเอกราชเนี่ยแล้วก็เดินถือ ศีรษะของคนที่เสียชีวิตไปแล้วนะคะตามท้องถนนต่างๆสภาพบ้านเรือนนะเต็มไปด้วยความ โกลาหลวุ่นวายเต็มไปด้วยความแตกแยกแต่ท้ายที่สุดแล้วเนี่ยพลังของประชาชนนะคะจำนวนมหาศาลนี่ก็สามารถเรียกร้องประชาธิปไตยให้กับตัวเองได้แล้วก็ประกาศเอกราชนะคะในปี 1999 นะคะหรือปีพ.ศ.
2542 ซึ่งเป็นปีเดียวกันกับที่กัมพูชานะคะเข้าเป็นน้องใหม่ของประเทศสมาชิก สมาคมเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะคะในยุคนั้นก็คือ กัมพูชาเนี่ยได้เข้าเป็นน้องใหม่ของประเทศกลุ่มสมาชิกอาเซียนนะคะก็คือเมื่อ 26 ปีที่แล้ว แล้วก็ 26 ปีต่อมานะคะซึ่งก็คือในปีนี้แหละนะคะก็จะเป็นปีที่ติมอร์เลสเตจะได้เป็น ประเทศสมาชิกใหม่ของอาเซียนคิดดูนะคะว่าช่องว่างระหว่างสมาชิกรายสุดท้ายของอาเซียนกับประเทศที่จะเป็นว่าที่สมาชิกอาเซียนประเทศใหม่เนี่ยมันห่างกันถึง 26 ปี แน่นอนนะคะว่าประเทศที่ยังมีประชาธิปไตยเยาว์วัยแบบนี้นะคะแล้วก็ประเทศเนี่ยผ่าน ความล้มลุกคลุกคลานนะคะในตลอด 26 ปีที่ผ่านมาเนี่ยติมอร์เลสเตจะเป็นประเทศที่มีความท้าทายอย่างยิ่งทั้งต่อตัวเองแล้วก็ต่อสมาคมประชาชาติเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ซึ่งตอนนี้ก็เป็นประชาคมเดียวกันแล้วนะคะ
ค่ะ
ความท้าทายนั้นคืออย่างไรนะคะที่สำคัญที่สุดเลยก็คือ1ค่ะติมอร์เลสเตตอนนี้นะคะถ้าพูดถึงเรื่องเศรษฐกิจเนี่ยจะอยู่ล้าหลังกับประเทศอื่นๆในภูมิภาคเดียวกันอย่างยิ่งถ้าหากว่ามารวมกันเป็นประชาคมเดียวกันแล้วนะเพราะว่าปัจจุบันนี้เนี่ยจำนวนผลิตภัณฑ์อัตราผลิตภัณฑ์
อืม
มวลรวมนะคะต่อหัวนะคะยังน้อยอยู่มากนะคะถ้าหากว่าเราจะดูรายได้ต่อหัวของประชากรในติมอร์เลสเตเนี่ย1ปีนะคะต่อคนเนี่ยยังอยู่ที่ราว
ค่ะ
1,600 US ดอลลาร์สหรัฐนะคะหรือประมาณ 4,000 เกือบๆ 5,000 บาทเท่านั้นเองนะคะต่อคนต่อปีนะคะถ้าเทียบกับประเทศสิงคโปร์ซึ่งเป็น ประเทศที่มีเศรษฐกิจก้าวหน้าอย่างยิ่งนะคะในภูมิภาคนี้นะคะเรียกได้ว่าห่างกันราวฟ้ากับเหวนะมันยิ่งกว่าฟ้ากับดินอีกอะค่ะนะคะแล้วก็ ถ้าหากว่าจะพูดกันถึงว่าเทียบกับประเทศในกลุ่ม CLMV นะคะก็อาจจะไม่เทียบได้กับเวียดนามซึ่งตอนนี้เนี่ยเวียดนามก็ตีแตกความเป็นประเทศในกลุ่มที่พัฒนาน้อยที่สุดในกลุ่ม CLMV ซึ่งเป็นกลุ่มประเทศ5ประเทศสุด 4-5 ประเทศสุดท้ายที่เข้าเป็นสมาชิกอาเซียนนะฮะเพราะว่าตอนนี้เนี่ยผล อัตราผลิตภัณฑ์มวลรวมภายในประเทศของเวียดนามต่อประชากรต่อหัวเนี่ยนะฮะ สูงเกินหน้าฟิลิปปินส์ไปแล้วนะคะแล้วก็ใกล้เคียงกับอินโดนีเซียเพราะฉะนั้นในอนาคตนะคะบรรดานักวิเคราะห์เขามองกันว่ากลุ่ม CLMV เนี่ยอาจจะต้องเปลี่ยนชื่อย่อหรือเปล่าเป็น CLMT นะ T ก็คือติมอร์เลสเต CL เนี่ยยังคงเป็นกัมพูชาลาวส่วน M เนี่ยก็คือเมียนมาอยู่นะคะเพราะว่า ถ้าจะเทียบกับกัมพูชาและลาวเนี่ย ติมอร์เลสเตยังคงมีเศรษฐกิจที่ต่ำกว่าแต่ติมอร์เลสเตมีขนาดเศรษฐกิจที่ดีกว่าเมียนมานะคะด้วย มูลค่าทางเศรษฐกิจโดยรวมทั้งประเทศเนี่ยราวๆ 1,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐนะคะถ้าเทียบกับเมียนมาแต่ก็ยังคงต่ำกว่าอีกหลายๆประเทศในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้อันนี้เป็นความท้าทายแรกนะคะถ้าหากว่าติมอร์เลสเตได้เข้าเป็นประเทศสมาชิกของอาเซียนรายใหม่นะคะนอกจากนี้แล้วค่ะอีกความท้าทายหนึ่งนะคะที่น่าสนใจและน่าจับตามองนะคะนั่นก็คือ ทุนมนุษย์ค่ะเพราะว่าตอนนี้เนี่ยนะคะปัญหาที่สำคัญของติมอร์เลสเตก็คือมนุษย์หรือประชากรของเขาเนี่ยยังคงขาดการพัฒนาอยู่หลายด้านนะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องทักษะนะคะเรื่อง
ค่ะ
skill แล้วก็เรื่องการทำธุรกิจในประเทศนะคะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยอันนี้ก็ยังเป็นความท้าทายแต่อย่างไรก็ตามค่ะตลอดช่วง20 ปีที่ผ่านมานะคะ10 กว่าปีที่ผ่านมาขออภัยติมอร์เลสเตเนี่ยพยายามที่จะถีบตัวเองนะคะขึ้นมาเป็นประเทศที่มีขนาดเศรษฐกิจดีขึ้นนะคะมีการเติบโตทางเศรษฐกิจดีขึ้นนะคะแต่ก็ยังมีอีกหลายอย่างค่ะที่บรรดานักวิเคราะห์หลายคนนะคะระบุว่ายังจำเป็นที่ติมอร์เลสเตเนี่ยจะต้องดำเนินการต่อนะคะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยจึงมีนักวิเคราะห์บางคนนะคะซึ่งก็มาจากสถาบันเดียวกันกับที่เมื่อสักครู่นี้คุณกนิกาเพิ่งจะเอ่ยถึงไปนะคะก็คือสถาบัน โลวีนะคะแต่ว่านักวิเคราะห์นักวิจัยคนนี้เนี่ยมาจากสถาบันที่เรียกว่าศูนย์การพัฒนาแห่งอินโดแปซิฟิกนะคะของสถาบันโลวีเนี่ยเขาระบุนะคะว่าการที่จะรับติมอร์เลสเตเข้ามาเป็นสมาชิกใหม่ของอาเซียนเนี่ยมันรังแต่จะทำให้ถ่วงรั้งอาเซียนค่ะนะเพราะว่า
ค่ะ
ด้วยข้อแตกต่างหลายอย่างนะเมื่อสักครู่นี้พูดไปแล้วถึงข้อแตกต่างและความท้าทาย2อย่างอีกอย่างหนึ่งก็คือช่วงที่ผ่านมา20กว่าปีที่ผ่านมา30กว่าปีที่ผ่านมาเนี่ยติมอร์เลสเตได้รับการ
อืม
treat หรือปฏิบัติเป็นประเทศในหมู่เกาะ ในมหาสมุทรแปซิฟิกค่ะแต่ว่าประเทศในกลุ่ม
อืม
อาเซียนเนี่ยนะคะเป็นประเทศที่จะมักจะได้รับความช่วยเหลือหรือว่าเป็นที่รู้จักกันในกลุ่มประเทศดินแดนนะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยจึงอาจจะมีความเชื่อมโยงหรืออาจจะมีความขลุกขลักนะคะในการรับความช่วยเหลือนะจากองค์กรหรือว่าจากประเทศต่างๆอย่างเช่นที่ผ่านมาเนี่ยออสเตรเลียนะคะก็ยอมให้การยอมรับติมอร์เลสเตในชื่อของประเทศที่อยู่ในแถบมหาสมุทรแปซิฟิก
อือฮึ ค่ะ
แต่ว่าอาเซียนเนี่ย ได้รับความช่วยเหลือหรือว่ามีความเกี่ยวดองหนองยุ่งกับนานาประเทศในฐานะที่เป็นประเทศในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้อันนี้เป็นความแปลกแยกแตกต่างนะคะที่อาจจะต้องดำเนินการ อย่างละเอียดละออแล้วก็อย่างรอบคอบต่อไปซึ่งก็น่าจะเป็นงานหนักของ10ประเทศสมาชิกอาเซียนชุดปัจจุบันเนี่ยแหละค่ะว่าเราจะต้อนรับน้องใหม่เราอย่างไรให้เดินหน้าต่อไป พร้อมๆกันนะคะเพราะว่าปัจจัยสำคัญหนึ่งที่ตลอดที่ผ่านมาเนี่ย
ค่ะ
อือฮึ
พยายามเดินหน้ากันมาตลอดก็คือพยายามที่จะลดช่องว่างทางเศรษฐกิจของบรรดาประเทศสมาชิกทั้ง 10 ชาตินี้ในช่วง 26 ปีที่แล้วนะคะที่กัมพูชาเข้ามาเป็นประเทศน้องใหม่ตอนนั้นกัมพูชาก็เต็มไปด้วยความ
ค่ะ
อืม
แตกแยกเศรษฐกิจพังมากๆนะคะเพราะว่าเพิ่งจะผ่านพ้นการทำสงครามกลางเมืองมานะคะแต่ว่าตอนนั้นเนี่ยอาเซียนก็มีการจัดตั้งนะคะ
ค่ะ ค่ะ เนาะ
แนวความคิดริเริ่ม
ค่ะ
AIA ขึ้นมาช่วยกัมพูชาเพราะฉะนั้นต้องดูกันต่อไปค่ะว่าตุลาคมนี้ถ้าติมอร์เลสเตเข้ามาแล้วเนี่ยจะต้องดำเนินการต่อไปกันอย่างไรค่ะคุณกนิกาดร.ศักมาและคุณผู้ฟังค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะขอบพระคุณมากเลยค่ะสวัสดี
ค่ะ
ค่ะสวัสดี
ค่
ขอบคุณค่
ค่ะ
ะ
ะ
คุณวัชรินทร์ เศรษฐกุดั่นนะคะ